สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถาบันโหลยโท่ยศึกษานะฮะกับภาควิชา อ่าสอนเรื่องภาษาอังกฤษแบบโหลยโท่ยนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสระ ที่หาง่ายที่สุดในภาษาอังกฤษกันนะฮะ อ่ะให้ทายว่าคืออะไร หลายคนก็อาจจะคิดว่าเป็นตัว e นะเพราะว่าตัว e เป็นสระที่หาง่ายที่สุดเวลาพิมพ์ แต่เราไม่ได้พูดถึงสระเวลาพิมพ์ไง เราพูดถึงสระเวลาออกเสียงนะฮะ ซึ่งสระที่ว่าเนี่ย มันเป็นสระที่หาได้แทบทุกคำจริงๆนะ แบบเยอะมากๆอ่ะแล้วเป็นสระที่ออกเสียงตลอดนะ ก็คือ schwa นะฮะ อ่า schwa มันก็คือตัว e กลับหัวเนี่ยแหละ หรือถ้าภาษาไทยก็ ชวา นะไม่เกี่ยวอะไรกับชวามาลายูนะแต่แค่มันบังเอิญชื่อตรงกันเฉยๆหรือมันเกี่ยวข้องกัน <laughs> อ่ะ เราจะเอา quick bite ก่อนแล้วกันว่ามันคืออะไรนะ เร็วๆเลยเนี่ย schwa เนี่ยมันก็คือตัวอักษรที่สระที่หาง่ายที่สุดออกเสียงคล้ายๆคำว่าเออ ออกเสียงคล้ายกับสระเออ นะแต่ว่าต้องเอาลิ้นเลื่อนมาข้างหน้านิดนึงก็จะกลายเป็น schwa เออเอออะไรเงี้ย ซึ่งออกเสียงในคำที่ไม่เน้น ออกเสียงในพยางค์ที่ไม่เน้นมากกว่า ผมพูดผิดนะออกเสียง ใน พยางค์ ที่ ไม่เน้น นะถ้าจะสรุปสั้นๆเนี่ยแค่นี้เลย นะถ้าแต่ว่าถ้าใครจะฟังต่อเนี่ยอ่ะมาดูตัวอย่างกัน อย่างคำว่า ถ้าบ้านๆก็จะอ่านว่า celebration ใช่ไหมถ้าแบบไทยๆเลยสำเนียงไทยๆเลย celebration ซึ่งแปลว่าการฉลอง นะแบ่งพยางค์ก่อน celebration แต่ว่าถ้าออกเสียงเป็น native เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ celebration celebration นะ ซึ่งสังเกตได้ว่าไอ้สระเออเนี่ยมันมีอยู่สองพยางค์เลย คือ เลกับชั่น แต่เวลาออกเสียงจริงเนี่ยกลายเป็นเลกับเชิญ นะ celebration เนี่ย bre มันเป็นคำมันเป็นคำที่เป็น stress เป็นคำที่เน้นเป็นพยางค์ที่เน้น มันก็เลยยังคงคำรูปรูปว่า a อยู่ สระ a ส่วนส่วนไอ้ ce เนี่ย celebration เนี่ยมันอยู่ ce มันอยู่มันอยู่ตรงข้างหน้ามันก็เลยเน้น อันนี้ไม่ใช่กฎเหล็กนะเพราะว่าจริงๆคือภาษาอังกฤษมันไม่แน่นอนแต่ว่าอันนี้คือมันอยู่ข้างหน้ามันก็เลยยังพอเน้นอยู่ เพราะงั้นก็คือพยางค์ไหนที่ไม่เน้นนะมีโอกาสเป็น schwa หมด แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นเพราะว่า ยกเว้นนะ ไม่มีอะไรอธิบายเยอะ ยกเว้นเฉยๆ <laughs> อ่ะ เราลองมาดูคำอื่นกัน เดี๋ยวจะให้ทายก่อนว่าอ่านว่าไง อ่ะ นี่ chicken นะ ถ้าอ่านแบบไทยๆ แบ่งพยางค์ให้ด้วย อ่ะ ให้ทายว่า อ่านว่าไง ไม่ใช่ว่า chicken นะ ตัวที่เน้นก็คือ chick ตัวที่เป็น schwa ก็คือ ken chicken แปลว่าไก่ เนาะ คงรู้กันแหละ <laughs> อ่ะ ก็ตัวนี้เน้น ตัวนี้ไม่เน้น ก็เลยเป็นอย่างนี้ อ่ะ ลองเร็วๆเลย อ่ะ about about ออกเสียงว่าไง ออกเสียงแบบ native หน่อย ก็คือ about about เพราะฉะนั้นตรงนี้ schwa ตรงนี้เน้น นะ คือมันมีแทบ มันมีแทบทุกคำจริงๆ อ่ะ คำว่าอะไร about about ก็แปลว่า อ่า เกี่ยวกับนะฮะ about ต่อมา อ่ะ ลองดูคำนี้ parent นะ เน้นที่ a pair แต่ว่า rent เนี่ยกลายเป็น run แทน กลายเป็น parent ไม่ใช่ ไม่ใช่ run แต่แบบ rent rent อะไรเงี้ย มันเอาลิ้นมาข้างหน้านิดนึง parent เพราะฉะนั้นคือแบบเวลาคุณอ่านภาษาอังกฤษเนี่ย คือคำไหนที่ไม่เน้นเนี่ย ลองเดาๆว่ามันเป็น schwa ไปก่อนเว้ย คุณจะฟังดู native ขึ้นเยอะ นะ หรือว่าคำว่าอะไรอะ คอมพิวเตอร์ แบ่งแบ่ง เน้นที่ pew ตรงนี้กลายเป็น schwa อ่านว่าอะไร computer computer นะ หรือว่าถ้าจะแบบ เอาจริงคือถ้าอเมริกันก็คือ computer computer อะไรเงี้ย คือมันจะกลายเป็น ไอ้ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น เขาเรียกว่า อ่า อะไรนะ uvelar tap
อะแหมผมจะมาบอกว่านี่มันคือ alveolar tap ไม่ใช่ uvular tap เหมือนกับที่ไอ้โง่นี่พูด นะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ Loytoy มาก แล้วก็เป็นการสอนที่โหลยโถ้ยโคตรๆอ่า ไม่มีอะไรละ ดูต่อ
น่าจะนะ มันจะกลายเป็นตัวอักษรนี้แทนใน ไอ พี เอ หน้าตามานี้ ส่วนเนี้ยไม่ใช่พิวแบบอิวนะ ไม่ใช่แบบสระ ไม่ใช่อย่างนี้นะ ไม่ใช่แบบ อีวอนะ มันคือพิว มันคือ พยู นะ มันคือ pewter computer อ่า นี้ไม่เกี่ยวกับ schwa แต่ว่าเป็น ได้ไหมเป็นความรู้รอบตัวนะฮะ ความรู้รอบภาษาอังกฤษ <laughs> อ่ะ มา หรือว่า อะไรอ่ะ microphone ผมก็ดันไปออกเสียงให้คุณฟังแล้ว อ่ะ แต่ก็ microphone ฟังจากผมออกไหมว่ามันเน้นตรงไหน และมัน schwa ตรงไหนบ้าง อ่ะ เน้นที่ mic แล้ว cr เนี่ย เป็น schwa phone ก็ยังเป็น o อยู่ดี ใน ไอ พี เอ มันจะหน้าตาอย่างนี้นะ ผมไปทำการบ้านนิดนึง ถึงแม้จะสอนไป Loytoy แต่ก็ไม่ทำการบ้านไป Loytoy เออ <laughs> มา อะไรบ้างอ่ะ มี table ใช่ไหม table เนี่ย อันนี้เน้น อันนี้ schwa จริงๆ มันเยอะมาก mother อ่ะ mother น่าสนใจ mother คือข้อยกเว้น มันเน้นที่ ter อันเนี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ schwa นะ แต่มันใกล้เคียง mother มันจะออก r อีกนิดนึงนะ แต่เนี้ยเป็น schwa แต่มันเน้น mother นะ เพราะงั้นบางทีมันก็เน้นแล้วเป็น schwa เหมือนกัน แต่อันนี้ก็เพราะมันเป็นสระ มันเป็นสระเออไง มันเป็น er มันก็เน้นอย่าง compute computer เนี่ย มันก็มีสระเออนะ มันก็นั่นแหละ คือที่ที่ต้องรู้เนี่ยคือว่ามันไม่ มันไม่ตายตัวจริงๆ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีหลายสำเนียงมากๆ แล้วขนาดในประเทศเดียวกันเนี่ยมันยังไม่เหมือนกันเลยนะ เพราะงั้นคือคือภาษาอังกฤษเนี่ย เอาให้มันแบบว่า เราเน้นเอาสักแบบไม่ต้องเอาสำเนียงเดียวก็ได้ เอาสำเนียงหลายสำเนียงก็ได้ แต่คือเอาสำเนียงที่มันแบบเจ้าภาษา เช่นแบบคนอเมริกัน อังกฤษ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อะไรพวกเนี้ย ก็เอามา แล้วก็ปรับใช้เอาเอง แล้วก็ที่สำคัญคือใส่ schwa ไป นั่นแหละ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะ ทุกท่านที่ดูจนจบ แล้วก็หวังว่าจะได้ผลประโยชน์ พูดแล้วมันฟังดูเหมือนเงินวะ ฟังแล้วฟังหวังว่าฟังแล้วจะได้ประโยชน์ไปแล้วกันนะฮะ กับการสอนอังกฤษ Loytoy ของผมนะฮะ มันก็ขอขอบคุณแล้วก็ลาก่อนนะฮะ วันนี้ก็จบคอร์ส schwa ในสถาบัน Loytoy ศึกษานะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีฮะ บ๊ายบาย